วันนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าสถานีหัวลำโพงค่ะ เราจะติดตามไปดูความเคลื่อนไหวข้ามผ่านไม้หมอนนะคะแล้วก็ชีวิตของผู้คนที่อยู่บริเวณสถานีรถไฟหัวลำโพงรวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่ยังคงทรงคุณค่าอยู่มาถึงทุกวันนี้ ก่อนที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะจะลดบทบาทในการให้บริการลงจากนโยบายที่จะหันไปพึ่งพาสถานีกลางบางซื่อแทนค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะชวนทุกคนเดินทางไปพร้อมๆกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะปลายทางของเราในวันนี้นะคะแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของที่นี่กันค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับบุคคลที่เป็นคนรักรถไฟแอดมินเพจทีมนั่งรถไฟกับนายแฮมมึนค่ะสวัสดีค่ะพี่แฮม อยากจะรบกวนให้พี่แอมช่วยพาเราทัวร์ที่นี่ค่ะ
โอเคได้เลยครับยินดีมาก เราก็จะต้อง บริเวณพื้นที่ชานชาลานั้นเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันจะเด่นมากๆเลยก็คือตัวโครงหลังคาที่เป็นหลังคาทรงโค้งแบบนี้แล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของตัวสถานีรถไฟกรุงเทพด้วยรูปแบบการก่อสร้างเนี่ยตัวสถาปัตย์ของสถานีนะครับมันเป็นแบบอิตาเลียนเรเนซองส์มันจะเหมือนกับสถานีรถไฟในยุโรปที่ได้รับความนิยมในการก่อสร้างในยุคนั้นนะครับซึ่งได้รับการออกแบบจากมาริโอ ตามันโยซึ่งเป็นสถาปนิกชาวอิตาลีแล้วก็เป็นสถาปนิกที่ออกแบบเช่นพระที่นั่งอนันตสมาคมบ้านนรสิงห์เรียกได้ว่าใดๆในกรุงเทพล้วนมาริโอ ตามันโยนะครับ ทีนี้มาดูด้านนี้โรงแรมราชธานีซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ในสถานีรถไฟในยุคนั้นๆเลยนะครับตรงนี้นะครับก็คือเป็นบริเวณที่เคยเป็นล็อบบี้ของโรงแรมราชธานีมาก่อนนะครับความโดดเด่นมากๆเลยนั่นก็คือตัวเสานะฮะเป็นเสาทรงกระบอกแล้วก็บนหัวเสาเนี่ยจะเป็นลายสลักรูปดอกไม้นะครับบันไดที่เป็นบันไดหินอ่อนทอดขึ้นไปด้านบนขึ้นจากตรงกลางและแยกออกด้านซ้ายขวาขึ้นไป บริเวณนี้ก็คือโถงรอการโดยสารนะครับ ตรงนี้ก่อนที่จะมาเป็นที่นั่งให้เรานั่งในปัจจุบันทางรถไฟเคยเข้ามาถึงในนี้ก่อนนะ แล้วค่อยๆร่นไปเพราะว่ามันจะต้องทำพื้นที่ให้รองรับคนที่มาใช้บริการได้มากขึ้น ถ้าเราเดินออกไปก็มีวงเวียนน้ำพุ ซึ่งเจ้าวงเวียนน้ำพุเนี่ยเมื่อก่อนเลยเคยเป็นหลุมหลบภัยทางอากาศ คนที่อยู่ในละแวกนั้นนะพอมีเสียงวอวอวอจากเครื่องบินเนี่ยเขาก็สามารถเข้ามาลงบริเวณหลุมหลบภัยนั่นมันหมายความว่าพื้นที่เนี้ยมันเป็นจุดศูนย์รวมของประชาชนด้วย สถานีรถไฟแห่งนี้ควรจะต้องเป็นสถานีรถไฟอยู่เนื่องจาก location เนี่ยมันอยู่ในใจกลางเมืองจริงๆมันจำเป็นต้องมีสถานีรถไฟใดๆอยู่ในใจกลางเมืองเพื่อส่งคนไปยังจุดต่างๆได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำหน้าที่เป็นสถานีหลักซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าสถานีกลางบางซื่อมันต้องเป็นสถานีหลักในอนาคตแต่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงเนี้ยควรจะต้องเป็นพี่เลี้ยงของสถานีรถไฟบางซื่อจนกว่าน้องน้อยเนี่ยจะเจริญเติบโตขึ้นไปจนถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาสามารถดูแลตัวเองได้จริงๆพี่หัวลำโพงถึงจะวางมือเขายังสามารถเป็นได้มากกว่านั้นครับอาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งการเรียนรู้เป็นพื้นที่สาธารณะหรือแม้กระทั่งเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ที่เราสามารถหารายได้เพิ่มเติมจากอาคารเหล่านี้ได้
นอกเหนือจากมุมสวยๆ แล้วก็มุมต่างๆ ที่หลายคนอาจจะเคยเห็นกันของสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ ลึกเข้าไปยังมีพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นโรงซ่อมรถไฟขนาดใหญ่ รถไฟที่เข้ามาจอดตรงนี้ซึ่งเป็นปลายทาง สามารถที่จะเข้ามายังอู่ซ่อมรถไฟเพื่อที่จะเช็คระยะก่อนที่จะเคลื่อนขบวนออกไปรับผู้โดยสารใหม่ได้ในทันทีค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากพี่สุภวัฒน์รัตนคชานะคะ มาพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
จุดประวัติศาสตร์รถดีเซลราง อันนี้มีการยกรถขึ้น
อันนี้ซ่อมวาระปีครับ
วาระปีใช่ไหม ก็มีวาระซ่อม1 เดือน3 เดือน6 เดือนแล้ววาระปี ซึ่งแต่ละวาระเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
1 เดือนอาจจะซ่อมน้อยหน่อยแต่ถ้าวาระปีจะซ่อมหนักประมาณนี้ครับ
ประมาณเข้าอู่เช็คระยะ
ใช่ประมาณนั้นครับใช่
ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ความสำคัญของจุดนี้ทางสหภาพมีความเป็นห่วงก็คือว่ามีกระบวนการซ่อมอยู่หลากหลายมากนะครับซึ่งมีพนักงานอยู่ในโรงนี้เป็นพันนะครับเพราะนั้นการที่ จะปิดหัวลำโพง นั่นหมายความว่าจุดนี้ก็ต้องถูกปิดด้วย การที่ย้ายไปที่อื่นเนี่ยยังไม่เห็นความพร้อมเลยว่าพนักงานจะย้ายไปอยู่ตรงไหนโรงซ่อมใหญ่ๆแบบนี้จะย้ายไปอยู่ตรงไหนการที่จะบอกว่าจะปิดวันนี้ปิดพรุ่งนี้เป็นไปไม่ได้ยากมากครับ
หัวลำโพงจะเป็นสถานีต้นทางและปลายทางในเวลาเดียวกันรถสามารถใช้เวลาในการซ่อมบำรุงภายเสร็จภายในวันเดียวมีความพร้อมในการให้บริการผู้โดยสารแต่ถ้าเกิดว่าไปซ่อมบำรุงที่บางซื่อเนี่ยใช้ระยะเวลาในการเดินทางอีกควรจะค่อยๆทยอยย้ายออกไปแต่เราไม่ขัดข้องในการโยกย้ายแต่ขอให้มีความพร้อมเพื่อที่จะได้ ทำงานให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
สถานีกลางบางซื่อคาดว่าจะเปิดให้บริการในเดือนพฤศจิกายนนี้ และมีเป้าหมายทำหน้าที่แทนสถานีหัวลำโพงนะคะ แต่คงจะต้องพิจารณาการบริหารจัดการอย่างรอบด้านครบมิติแล้วก็คุ้มค่า เพื่อไม่ให้เสียโอกาสที่สถานีหัวลำโพงแห่งนี้ มีต้นทุนทางสังคมประวัติศาสตร์ แล้วก็ผูกพันกับผู้คนมานานนับร้อยปีนะคะ หากลองฟังเสียงหลาย ๆ คนที่เสนอความคิดเห็น คงทำให้เห็นโอกาสการพัฒนาที่หลากหลาย และก็ดีกว่าการปล่อยทิ้งร้าง แล้วก็ปิดให้บริการไปอย่างน่าเสียดายค่ะ